ตำนานดอกไม้เรืองแสงออกดอกแค่คืนพระจันทร์เต็มดวงในป่าทางเหนืออยากได้มาทำวิจัยจังแต่ว่าเดือนนี้พระจันทร์เต็มดวงวันสุดท้ายแล้วนี่
แสบตา โอ้ยโชระนายทำฉันตื่นเลย
ชิบะไปเข้าป่ากันเขาบอกในป่ามีขนมนะ
ฮะ ไปสิ ขนมอะไรอะ
ขนมดอกไม้เรืองแสง
ว้าว ชื่อน่ากินจัง เก็บกระเป๋าแป๊บ นี่นายเก็บกระเป๋าหรือยัง
ไปป่าเหนือหรือไปขั้วโลกเหนือกันเนี่ย
นี่ เราจะเข้าไปลึกขนาดไหนหรอ
ก็ไปตามเข็มทิศน่ะ
ไปตามจมูกฉันแม่นกว่าตั้งเยอะ ฉันดมกลิ่นแป๊บ โชระ ฉันได้กลิ่นนกฮูก
ข้างบนน่ะเหรอ
ฮะ เจ้านี่มาตอนไหนเนี่ย
ฉันเกาะมาตั้งนานแล้วนะ
ปัดโธ นี่ ฉันได้กลิ่นหอมๆมาจากรากไม้แถวนี้ เหมือนมีอะไรกำลังขึ้นมาเลย
นี่ไงดอกไม้เรืองแสงมันกำลังขึ้นมาแล้ว
ไหนๆ ขอดูด้วยชีโห ดอกไม้เรืองแสงจันทร์สวยชะมัดเลย
สวยกว่าในรูปอีกกันเนี่ยบางอย่างมันต้องเห็นด้วยตาตัวเองนั่นแหละ
แล้วสรุปมันกินได้ไหมอะ
กินไม่ได้หนังสือไม่ได้บอกว่ามันมีพิษหรือเปล่านี่สิ
ดอกไม้เรืองแสงเนี่ย มาจากดอกไม้จันทร์นะปะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ฉันต้องเก็บตัวอย่างไปทำวิจัยต่อจะได้รู้ว่ามันกินได้หรือไม่มันทำประโยชน์อะไรให้พวกเราได้บ้าง
เสียดายจังอ่ะ อดกินเลย